In the waves or under the sun, it's a wide world of wonderful fun. Excitement popping from every door, with friends and family on the shore. These three friends will make you smile and cheer the action on their island. The adventures are terrific on the shores of the Pacific. Oh, now's the time to join in the fun. Shelldon.
ยินดีต้อนรับสู่เชลแลนด์ หาดอันสวยงามสถานที่ที่มหัศจรรย์ที่พร้อมด้วยแสงอาทิตย์ ทะเล หอย ทราย อาหารทะเล นี่คือหาดตะวันรอนริมทะเลอันดามันในประเทศไทย ฉันดรเชลและหนูๆคงรู้จักฉันแล้วจากเรื่องเล่าขานและสิ่งประดิษฐ์ที่เป็นนวัตกรรมใหม่ของฉัน ฉันคือคนที่ใส่คำว่าแตะลงไปในรองเท้า ก่อนจะมาเป็นรองเท้าแตะ มันคือรองเท้าธรรมดานะ นี่คือสิ่งประดิษฐ์ที่จำที่สุดโทรทัศน์หอย น่าฉันขึ้นกล้องไหมเนี่ย โทรทัศน์หอยเพียบด้วยกับผจญภัยนำแสดงโดยเพื่อนๆของฉันในเชลแลนด์มีอะไรให้ทำเพียบเลย มีที่สวยๆให้เที่ยวเยอะแยะ มีสัตว์หลายอย่างให้พบ และสิ่งมีชีวิตทุกตัวในเชลแลนด์ต่างมีจุดเด่นอยู่ในตัวของเขาและเธอ
แฮ่สวัสดีครับ
เชลดอนทำให้เราภูมิใจที่ได้เป็นพ่อแม่เขา เราเปิดโรงแรมชาร์มิงแครมค่ะ สถานที่ที่เป็นมิตรที่สุดบนเกาะ รวมอาหารเช้าด้วยนะ เชลดอนคอยช่วยเหลือพวกเราอยู่เสมอ
สวัสดีครับ อืมอืม
ช่างเป็นเด็ก ที่เก่งจริงๆ
เออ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 
อาจพูดได้ว่าเราเป็นหอยที่มีความสุขที่ได้เชลดอนมาอยู่กับเรา เขาทำให้ทุกวันเหมือนงานปาร์ตี้
บีขอโทษฮะ ขอโทษครับ
ผมเฮอร์แมนปูเสฉวนครับ ผมจำตอนที่เชลดอนกับผมไม่ได้เป็นเพื่อนซี้กันไม่ได้แล้วล่ะ เราทำทุกอย่างด้วยกันประจำเรามักจะออกไปเก็บขยะแหลมๆเพื่อเอาไปให้แม่ผมขายที่ร้านจอลลี่โรเจอร์เสมอครับ เชลดอนกับผมมักจะเจอของที่ดีที่สุด อย่างกระดานโต้คลื่นเนี่ย เชลดอนกับผมก็ขึ้นไปพลิ้วอยู่เหนือคลื่นอย่างกับแชมป์อะ นี่นะ
<laughs> อ๋อใช่ เก่งมาก
โอเค ผมยอมรับว่าสไตล์ของเราค่อนข้างจะ ไม่เหมือนใครฮะ
ห่วยมากกว่ามั้ง ฉันอยู่กับครอบครัวเชลดอนค่ะ ฉันทำงานที่โรงแรมชาร์มิงแคลม ฉันเลยอาจจะรู้จักเขาดีกว่าใครเพื่อน เขาเป็นเพื่อนที่ดี แน่นอน บางครั้งเราก็อาจเถียงกันบ้าง ฉันว่าเธอใส่แป้งลงไปในเค้กมากไปแล้วนะ
โอ้อืม
เชื่อมือดีคอนนี่
อืม
ว้าว
เราโหดกับเชลดอนนะแต่ว่าเขาโจดีอ่ะ
เรารู้ว่าพวกเราก็โจเหมือนกัน
เราคือร็อกเกอร์ที่โจกับพวกโจ เย่
ฉันคือคุณครูหมึกดำครูของเชลดอนเชลดอนเป็นนักเรียนที่ดีนะถึงแม้จะชอบก่อเรื่องเป็นประจำ
เลิกพูดถึงเชลดอนได้แล้วไม่เห็นหรือไงว่าฉันเป็นหอยที่น่ารักที่สุดบนชายหาดขนาดนั้นทะเลยังหวานใสเลยเวลาฉันเดินผ่าน แอมหวัดดีค่ะทุกคนเฮ้ยหวัดดีจ้า เฮ้ยตกขอบไปซะ เฮ้ย หวัดดี
พวกเราทุกคนต่างมีเรื่องที่เราชอบเล่าเกี่ยวกับเชลดอน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดต้องจำไว้เสมอก็คือเออเราจะหาถุงเท้าข้างที่ชอบหายไปในเครื่องซักผ้าได้อย่างไรกันล่ะเนี่ย
นายกโยคะคุณต้องพูดถึงเชลดอนนะ
ใช่แน่นอนเชลดอนเขามักต่างไปจากคนอื่นๆเสมอแหละ เขาก็รู้เราก็รู้แต่จริงๆแล้วเราไม่รู้ว่ามันคืออะไร คงต้องเจอภัยพิบัติเขาถึงจะรู้
จริงนะคะจะเล่าเรื่องนี้ก็ได้พวกเราคงต้องย้อนเวลากลับไปให้ถึงเหตุการณ์พิเศษมากเหตุการณ์หนึ่งในชีวิตของเชลดอนและในชีวิตของทุกคนในเชลแลนด์ด้วย เรื่องเริ่มเมื่อหลายปีมาแล้ว มันเริ่มต้นขึ้นในอีกวันหนึ่งในโรงแรมนี้ ฉัน
ฮะ
ป้าป้าแคลมคลิกแคลกและเชลดอนและกำลังนั่งกินอาหารวันอาทิตย์กันตามปกติ
อืม
อากาศบนชายหาดวันนี้ร้อนจนตับแทบแลบออกมาเลยนะเนี่ยดีแล้วที่ป้าป้าเดินออกมาจากห้องครัวร้อนๆนั่น
ใช่บนชายหาดมีกลิ่นแปลกๆด้วยนะกลิ่นเหมือนแก๊สเลยอ่ะ
แหละ กลิ่นตดนายละมั้งแคลกไม่ใช่นะฉันว่ากลิ่นขี้เต่าเธอมากกว่า
<laughs>
ไอ้ไอ้ไอ้
เด็กๆเลิกเล่นได้แล้วส่วนพ่อก็หยุดหัวเราะลูกสักที
อ๋อของโปรดพ่อเลย
ผมไม่โปรดฮะขอบคุณป้าป้าฮะ
เป็นอะไรไปเชลดอนลูกแทบไม่แตะอาหารเลยนะ
ขอโทษนะฮะมาม่า ไม่มีอะไรหรอกฮะผมแค่ไม่มีอารมณ์จะหม่ำแพลงก์ต้อนน่ะ
แม่ทำอย่างอื่นให้ลูกกินดีไหมเชลดอน
ผมยังไม่รู้สึกหิวเลยฮะมาม่า ผมแค่ยังรู้สึกอับอายเพราะเรื่องที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนวันนี้วันนี้มีเรียนวิชาพละหอยปกติแล้วนะผมเป็นคนเล่นกีฬาเก่งนะฮะมาม่าแต่ ผมได้ที่โหล่เลยแบบว่าผมเป็นหอยนะแต่ดันได้กินบ๊วยตอนแข่งปีนหอยอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นเหรอฮะ
คงถึงเวลาบอกความจริงกับเขาแล้วล่ะ
บอกอะไรฮะ บอกว่าผมเป็นพวกขี้แพ้เหรอ
เออคลิกคลักพวกเธออยากไปช่วยฉันทำสิ่งประดิษฐ์ชิ้นล่าสุดไหมล่ะฉันกำลังสร้างคอมพิวเตอร์จากฟองน้ำอยู่พวกเธอจะได้ดูทุกอย่างจากเน็ตได้ไงล่ะ
อ๋อหนูกลัวแล้วมันจะระเบิดเหมือนสิ่งประดิษฐ์ชิ้นก่อนไหมฮะชิ้นก่อนหน้านั้นด้วย เปิดตู้
โอเคมีความลับอะไรกันนักหนาเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรกันฮะเนี่ยจะกันจีนะฮะอะไรกันฮะ
ฮะ เรามีเรื่องสำคัญที่ต้องบอกลูกเชลดอน
ป้าป้าไม่ต้องมาโอบผมแบบนี้ก็ได้นี่ฮะอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบาๆหน่อยสิฮะจะขาดคุณเปลือกผมสึกเลยเหรอฮะ โอ้ว้าวเจ๋งที่ผ่านมาผมไปหลบที่ไหนมาเนี่ยผมคือหอยกายสิทธิ์นี่เอง
เรื่องนี้อาจทำให้ลูกช็อกได้นะเชลดอน
หอยช็อกเลยฮะ
จำเอาไว้นะลูกเราคือพ่อแม่ลูกและเรารักลูกแต่ว่าคือเมื่อนานมากๆแล้ว แม่กำลังเดินอยู่บนหาดทรายแล้วจู่ๆก็มีหอแปลกๆหล่นมาบนหาดทรายตรงหน้าแม่มันคือเรื่องแปลกใจที่ดีที่สุดที่แม่จะภาวนาขอได้เลยแหละ
ลูกเดาออกไหมว่าหอวิเศษนั่นคืออะไรเชลดอน
ผ้าส่งซักมั้ง
ลูกต่างหากเชลดอนลูกคือของขวัญที่ดีที่สุดที่เราจะขอจากฟ้าให้ส่งมาให้เราได้
จากวินาทีที่เราเห็นลูกเรารักลูกป้าป้าแคลมกับแม่เลยเลี้ยงลูกมา
และตั้งแต่วันนั้นลูกคือลูกของเรา
อืมทุกอย่างมันชักจะเข้าเคราแล้วสิเปลือกหอยของผมที่มันดูตลกตลกการที่ผมชอบออกไปผจญภัยขณะที่คนอื่นกลับชอบอยู่ตามโขดหิน หลายปีมาเนี้ยผมก็นึกว่าผมเป็นพวกนอกคอกซะอีกฮะ
ไม่ใช่เลยลูกเราน่าจะบอกลูกมันไม่สำคัญถึงลูกไม่ใช่หอยกาบลูกจงภูมิใจกับสิ่งที่ลูกเป็นเถอะ
เราผิดเองแหละจ้ะลูกเราเลี้ยงลูกมาเหมือนลูกเป็นหอยกาบและพวกเราเป็นหอยกาบเราหวังดีพวกเราไม่อยากให้ลูกรู้สึกเหมือนเป็นคนนอกลูกเป็นลูกเราและเรารักลูก
เราคือครอบครัวนะเราพร้อมอยู่เคียงข้างลูกเสมอ
ผมรู้ครับผมก็รักป้าป้ากับมาม่าเหมือนกันผมรู้อยู่แล้วว่าผมแตกต่างจากป้าป้ากับมาม่ามากและผมเป็นใครเหรอครับ
นั่นแหละลูก คือสิ่งที่ลูกจะต้องค้นหาเองนะเชลดอน
แล้วป้าป้ากับมาม่าก็จะบอกว่าไม่รู้ว่าผมมาจากไหนเหมือนกันเหรอฮะ
มันไม่สำคัญกับชีวิตเราหรอกนะแต่ถ้าลูกอยากให้เราช่วยแล้วก็เรายินดีช่วยเสมอ
ขอบคุณฮะป้าป้ากับมาม่าจะว่าอะไรไหมถ้าผมจะออกไปเดินคิดทบทวนเรื่องนี้สักหน่อย
ได้เลยลูก
แต่ว่าอย่าไปไกลนะลูก
ดังนั้นเชลดอนจึงบอกลาครอบครัวที่รักของเขาพวกเราทุกคนพยายามกลั้นน้ำตาเอาไว้
บายจ้า
เชลดอนเดินไปตามชายหาดที่เขารักที่สุดคิดใคร่ครวญว่าเขาเป็นใครและเขามาจากไหนเขาไม่รู้ว่าเขามองหาอะไรอยู่และไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเลือกจากไปในวันที่น่าทึ่งขนาดไหน
อืมนายว่ายน้ำได้เร็วดีนี่เชลดอน
อย่าเร็วเกินไปจนเราต้องจับนายเพราะนายว่ายเกินความเร็วยี่สิบน็อตหรือสิบน็อตเชียวนะ
อืม ฉะนั้นอย่าซิ่งให้มันเร็วนักล่ะเข้าใจไหม
ระวังเจออวนด้วยล่ะมีแต่พวกทึมที่ไปทิ่มอยู่แถวอวนทึบๆ
ใช้ได้นี่ฟังนี่นะเชลดอนไปขายหอยที่ลอยอยู่บนชายทะเลยังไง
หรือเรือของเล่นเอาแบบเบิ้ลสามนะเรือของเล่นเต้นระบือเด็กๆอื้อหือ
ขอโทษนะนายอำเภอพอก่อนเถอะเดปิดี้ผมกำลังจะออกเดินทางนะฮะ
นายคงไปไหนไม่ได้ไกลหรอก นายคงเดินทางระยะสั้นๆใช่ไหมไม่มีกระเป๋านี่
อืม อืมคิดว่าเขาพกกางเกงว่ายน้ำมาด้วยสิ นี่เพื่อนนายจะไปไหนอ่ะคืนนี้มีโชว์ใหญ่ที่หอกลางเมืองนะได้รับกระจายแน่
ฉันแค่จะไปพักพวก เฮ้ยเพื่อน คือว่าตอนนี้ฉันไม่มีอารมณ์ดูคอนเสิร์ตหรอกนะ สงสัยจังว่าคอนนี่จะได้ไปดูไหมเนี่ย
ฉันยังไม่ได้ตัดสินใจเลย
ฮะ
คือเอ่อ
คอนนี่ คอนนี่
คงต้องดูว่าเราจะเดินไปไกลแค่ไหน
เฮ้ยคอนนี่เธอมาทำอะไรที่นี่เนี่ยคอนนี่
ฉันตามเธอมาไง ฉันได้ยินที่เธอคุยกับพ่อแม่แล้ว ฉันคิดว่าเธออาจจะอยากได้เพื่อนร่วมทางก็ได้
เธอใจดีมากเลยคอนนี่เธอคิดไหมว่าฉันถูกเก็บมาเลี้ยงฉันก็เลยไม่เหมือนใครอ่ะแต่ว่าฉันคิดว่าฉันคือหอยกาบฉันไม่รู้จะเป็นอะไรกันแน่เนี่ย
แต่เรื่องหนึ่งที่เธอแน่ใจได้เลยก็คือครอบครัวรักเธอมากนะ แบบว่าพวกเขาอยู่เคียงข้างเธอเสมอเชลดอน พ่อแม่ไม่ได้เก็บฉันมาเลี้ยง แต่พวกท่านมันจะเดินทางอยู่เสมอเลย ฉันยังคิดเลยว่าครอบครัวของเธอคือครอบครัวที่ดีที่สุด มีความสุขที่สุดที่ฉันเคยเจอ
รู้ไหมเธอพูดถูกเรากลับบ้านกันเถอะ
ใช่ วันนี้กระแสน้ำแรงมากเลยนะ
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะแต่ฉันจะพาเธอกลับบ้านคงมีอันตรายอะไรสักอย่างนะ เราเดินมาไกลมากแล้วนะฉันไม่เคยมาไกลบ้านขนาดนี้เลยวันนี้น้ำทะเลก็แปลกๆไปอ่ะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคลื่นคลื่นนั่นเหมือนหายไปเลยนี่เป็นเนินทรายที่บ้าไปแล้วมั้ง
ชายเป็นอะไรไปเนี่ย รู้สึกมันสั่นๆยังไงพี่กดทะเลไหวเหรอเนี่ย
อ๋อ อ๋อฮะ
เชลดอนดูนะ
ฮะ คอนนี่ มันเป็นคลื่นลูกใหญ่ที่สุดที่ฉันเคยเห็นตั้งแต่เกิดมาเลย
นี่มันสึนามินี่ ก่อไว้เชลดอน มันซัดมาทางเราแล้ว
อ่ะไม่ต้องตกใจเพราะนี่ไม่ใช่จุดจบของเชลดอนและคอนนี่แน่ ทุกคนในประเทศไทยไม่มีวันลืมเลือนวันที่เกิดสึนามิได้
คอนนี่
โชคยังดีที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนอะฉันไม่อยากเล่าหมดอะนะเอาเป็นว่า
คอนนี่
เชลดอน
สำหรับเชลดอน
ห้อยหัวแบบนั้นล่ะ
สายพันธุ์หอยของเขากลับกลายเป็นดาวนำโชค
ปลอดภัยดีนะ
ฉันไม่เป็นไร เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ไม่รู้สิฉันว่าสึนามิพัดออกนอกเส้นทางมา เธอว่าเรายังอยู่ในเชลแลนด์ไหมเนี่ยใช่หาดของเราไหมอ่ะ
ไม่ว่าจะเป็นชายหาดไหน มันดูแย่จังนะ
โหดูทางนั้นสิ นั่นนายกโยคานี่
นายกโยคะ คุณเป็นอะไรไหม
ดูสิช้างนั่นน่ารักดีนะ
เขาคิดว่าเราเป็นช้างงั้นเหรอ
เฮ้ย ผมไม่รู้หรอกฮะว่าผมเป็นช้างหรือเปล่าก่อนเนี้ยผมนึกว่าผมเป็นหอยกาบ ตอนเนี้ยผมว่าผมอาจจะเป็นช้างหรือเป็นไก่หรือเป็นหนู
ฉันเป็นหอยเบี้ยนะ เธออาจเป็นวัวก็ได้
เชลดอนเธอไม่รู้ว่าเธอเป็นอะไรอย่างนั้นเหรอ
ไม่รู้หรอกฮะ อ่ะเดี๋ยว คุณรู้เหรอ
ต้องรู้สิดูง่ายเหมือนรอยตีนกาบนหน้าฉันเลยเธอเป็นลูกคนโตของมาม่ากับป้าป้าแคลมไงรู้จักพวกแคลมใช่ไหมพวกเขาเป็นคนดีนะเขาทำขนมปังทรายราดเกรวี่ละลายได้ในปากเธอต้องเจอเชลดอนก่อนนิสัยดีพ่อแม่รักเขามาก
แน่นอนฮะผมรู้พวกแคลมคือพ่อแม่ผมแต่ที่ผมพูดถึงคือผมไม่เหมือนกับคนอื่นๆในบ้านเลยอ่ะ
ต้องไม่เหมือนอยู่แล้วเธอเป็นหอยพระอาทิตย์นี่นา
ว้าวดูเธอสิ
ฮะ อ๋อเฮ้ย
เห็นไหมที่สำคัญก็คือหอยพระอาทิตย์มีความเป็นผู้นำความแข็งแกร่งช่วยเธอรอดจากสึนามิมาได้เธอมีพลังอยู่ภายในด้วยนะ
จริงเหรอ
จริงเหรอ พลังแบบไหนกันล่ะ
ฮะตัวอย่างหนึ่งเธอสามารถปล่อยออกซิเจนออกมาจากเปลือกหอยเธอสู่อากาศได้มันช่วยลดมลพิษได้ด้วยนะ
ว้าวผมทำอะไรได้อีกแล้วฮะเนี่ย
ไม่มีเวลาคุยกันแล้วเราต้องรีบกลับไปเชลแลนด์แล้วดูว่าทุกคนปลอดภัยดีไหม
แคลก แคลก
คลิก
อยู่ไหนนะ
โอ้นี่ไง
เราไม่เป็นไรฮะพ่อ
โอ้ขอบคุณสวรรค์ลูกปลอดภัยแต่แม่เป็นห่วงเชลดอนจังเลยอ่ะและไหนจะคอนนี่อีกคนล่ะ
อืม ป้าป้าจะออกไปหาพวกเขาเองนะ
เราจะไปด้วยค่ะป้าป้า
ไม่มันอันตราย ลูกอยู่ช่วยมาม่าทำความสะอาดที่นี่ดีกว่า
บ้านหลังงามของเรา จะทำยังไงกันดีล่ะ
ที่พวกเธอต้องทำก็คือให้ฉันช่วยยังไงเล่า
ช่วยเหรอซีซิลซีคราเคนนายไม่เคยคิดช่วยใครยกเว้นตัวเองนี่นะ
เหลวไหลน่าทุกคนเข้าใจฉันผิดแล้วฉันกับมาร์คลีย์ผู้ช่วยฉันจะมาที่นี่เพื่อช่วยเหลือทุกคนเอง
คุณแครกเก้นอุตส่าห์เสนอตัวช่วยฉันว่าพวกนายอย่าปฏิเสธดีกว่านะไม่งั้นพวกนายต้องออกไปนอนกับหอยแน่นอน
มาร์คลีย์แมวนาแสดงความมีน้ำใจกับเพื่อนบ้านในยามพวกเขาเดือดร้อนหน่อยสิ
คุณต้องการอะไรจากเราฮะ
ใช่
ฉันจะช่วยไม่ได้มาเอา ฉันอยากซื้อโรงแรมแห่งนี้
นายอยากได้โรงแรมของเราเหรอ <laughs> รู้ถูกแผงอย่างคุณแครกเก้นเนี่ยเขาจะยึดโรงแรมแห่งนี้แล้วก็หลังจากนั้น
อืม คนดีๆพวกนี้ไม่อยากเสียเวลามาฟังแผนของเราหรอกนะ
<laughs>
เชลดอนลูกชายเขาหายไปโรงแรมของพวกเขาก็จะพังไม่พังแหล่อยู่แล้วการตามหาเชลดอนย่อมสำคัญกว่าการซ่อมโรงแรมอยู่แล้วไหนจะไม่มีปัญญาซ่อมอีก
อย่าขายให้แครกเก้นนะป้าป้า
ที่เขาพูดก็ถูกนะมาม่า
ฉันอยากไปตามหาเชลดอนกับคอนนี่มากกว่า
ฉันเตรียมเซ็นเช็คหมื่นฝาหอยให้พวกนายแล้วนะ ฉันให้ราคาเดียวกันกับร้านหนังสือของแครบบี้ร้านเสริมสวยของมิสซิสพรีมแม้แต่ร้านขายของเก่าจอลลี่โรเจอร์ของเจนิสด้วยนะ
เจนิสขายร้านเธอเหรอแล้วเธอกับเฮอร์แมนจะไปอยู่ที่ไหนล่ะ
เธอยินดีรับเงินของฉันเองนะเฮอร์แมนลูกชายของเธอจะไม่อยู่ที่นั่นแล้วเหมือนกันและเชลดอนเพื่อนรักของเขาก็ยังจากไปโดยไม่กล่าวคำลาสักคำขายบ้านเธอฉันซะแล้วจะจัดการซ่อมแซมเมืองนี้เอง
ฉันไม่คิดว่า
ไม่มีอะไรต้องคิดอีกแล้วเราจะกลับมาพร้อมเอกสารซื้อขายกับฝาหอยด้วยอย่าลืม
นั่นมิสซิสพริมนี่
มิสซิสพริม คุณปลอดภัยดีนะฮะมิสซิสพริม
โอ้เด็กๆดีใจที่ได้เจอเธอทุกคนนะแต่เธอเพิ่งมาเจอฉันตอนนี้เลยฉันน่ะเป็นเจ้าของร้านเสริมสวยแห่งเดียวในเชลแลนด์แต่สภาพสิยนเชีย
ที่สำคัญคือคุณปลอดภัยก็พอค่ะ เราจะช่วยคุณซ่อมร้านมิสซิสพริมเสริมสวยเอง
ไม่ต้องแล้วละจ้ะฉันขายไอ้แครกเก้นแล้ว
ว่าไงนะฮะ
เขาเสนอตัวจะซื้อร้านของฉันฉันจะได้หยุดพักสักทีเขากำลังกว้านซื้อธุรกิจของทุกคนเลย
สวัสดี What's up man ช่วยหลีกทางหน่อยได้ไหม
คราบี้หยุดก่อนฮะคุณไปเอาแพลำใหญ่นั้นมาจากไหนเหรอ
ฉันสร้างเองนั่นแหละใช้หนังสือจากร้านหนังสือเก่าของฉันไงล่ะ
หมายความว่าไงร้านเก่าของฉัน
ฉันขายร้านให้แครกเก้นแล้วฉันจะไปอยู่บ้านนอก
พวกเราต้องหยุดแครกเก้นจากการทำลายเมืองนี้นะมันอาจจะเสียหายยิ่งกว่าคลื่นยักษ์ทำลายซะอีก
คราบี้ช่วยพานายกโยคะกลับไปที่ว่าการได้ไหมคะ
แครกเก้นจะเปิดร้านค้าตรงนั้นนั่นแหละมันเสียหายหนักเลยนะ
แครกเก้นคงคิดว่าเงินควบคุมทุกอย่างได้เขาซื้อเมืองเราไม่ได้หรอกไปส่งฉันทีครับบี้
โดดขึ้นมาเลยนายก เธอด้วยมิสซิสพริม
แหมขอบใจนะ
เดี๋ยวเราตามไปนะ
เราต้องไปที่ว่าการเหรอ
ไม่ตอนนี้ฉันต้องกลับไปที่บ้านก่อนป้าป้ากับมาม่าคลิกคลักรอฉันอยู่พวกเขาต้องการฉันอีกอย่างฉันก็รู้แล้วว่าฉันคือหอยพระอาทิตย์ซึ่งเป็นหอยพิเศษฉันจะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องครอบครัวและเพื่อนๆของฉันจากสิ่งไม่ดีอย่างแครกเก้นไม่อะฉันต้องหาทางช่วยเมืองนี้ก่อน
รอฉันด้วย
ผมไม่เข้าใจอ่ะเจ้านายเจ้านายจะซื้อธุรกิจทุกคนไปทำไมกัน
พอฉันซื้อที่นี่ได้เป็นเจ้าของบ้านพวกนั้นเป็นเจ้าของงานพวกนั้นก็เป็นเจ้าของทุกคนได้แล้วฉันก็เริ่มขุดเจาะหาน้ำมันบนชายหาดแล้วเงินก็ไหลมาเทมา
โอ้เจ้านายนี่ชั่วได้ใจจริงๆเลยนะครับ
ใช่ฉันรู้สหายแครกเก้นอินดัสเทรียนพร้อมจะสร้างเมืองแห่งนี้ขึ้นมาใหม่ในแบบที่ยิ่งใหญ่กว่าดีกว่าน่าอยู่กว่าเป็นมิตรขึ้นสำหรับทุกคนเลย
ฝันไปคนเดียวเถอะแครกเก้น
เชลดอน
เพื่อนนายกลับมาแล้ว
ดูเหมือนเราจะมาหยุดนายได้ทันเวลาเลยนะแครกเกน
หยุดฉันเหรอ สายไปแล้วฉันกำลังช่วยพวกนายทุกคนจากโลกที่สกปรกและมีมลพิษฉันจ่ายเงินให้นายแต่นายดันอยากหยุดฉันงั้นเหรอ
พวกเราไม่ต้องการเงินคุณแครกเกน จริงอยู่สึนามิสร้างความเสียหายให้เราแต่เราจะซ่อมแซมเมืองนี้ด้วยกันทุกคนและผมจะนำทีมเก็บกวาดที่นี่เอง
หอยกาบตัวน้อยจะทำความสะอาดเชลแลนด์ทั้งหมดเลยหรือไง อยากหัวเราะให้ผอมไปเลย
ผมไม่ใช่หอยกาบนะผมเป็นหอยพระอาทิตย์ต่างหากแล้วดูสิ
แมนมากๆเราจะมาเทนั่นไปใช้บนเวทีได้เลยนะนั่นน่ะ
เปลือกหอยของผมจะช่วยทำให้อากาศบริสุทธิ์ได้
และซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของฉันจะช่วยเก็บกวาดเศษซากปรักหักพังบนชายหาด
นั่นแหละซูเปอร์คอมพิวเตอร์ไงหน้าตาเหมือนมันฝรั่งทอดกรอบเลยยังงำงำ
มันดูเหมือนมันฝรั่งตอนมันยังแห้งแต่ดูตอนเปียกซะก่อน เป็นไง
เป็นคอมพิวเตอร์ฟองน้ำนี่
มาเถอะครับทุกคนเราจะขายบ้านให้เขาทำไมในเมื่อถ้าเกิดร่วมมือกันเราจะสามารถทำให้ชายหาดแห่งนี้สวยกว่าที่เคยเป็นได้ด้วยซ้ำครับ
ใช่
แครกเกนฉันจะไม่ยอมเซ็นชื่อในเอกสารนี้
ฉันก็ไม่เซ็น
ฉันด้วย
ต้องงี้แซมแม่
เราไม่ต้องการในแครกเกน
พอเถอะ เรายังมีเรื่องอื่นๆให้ทำซึ่งดีกว่าการเสียเวลากับซีซิลแครกเกนกลับไปคฤหาสน์ของนายเถอะอย่ามายุ่งกับพวกเราอีกเว้นแต่นายจะอยากช่วยเก็บกวาดชายหาดจงไป
ครั้งนี้พวกนายอาจจะชนะนะแต่ฉันจะกลับมาอีกพวกนายไม่มีทางรอดเงื้อมือฉันได้หรอกนะเฮ้ยฝันไว้ก่อน
ระวังเดินลื่นหอยแตกนะคุณลุง
เชลดอนพ่อภูมิใจในตัวลูกนะ
ต้องอย่างนี้สิลูกแม่
แต่คราวนี้ก็เก่งเหมือนกันนะฮะ
ขอบใจ ไม่มีใครสอนที่ฉันสวยเด้งเลยเหรอ
เราอยากฟังเชลดอนพูดมากกว่า
โอ้โหขอบคุณมากนะฮะทุกคนโดยเฉพาะป้าป้ากับมาม่าที่สอนผมว่าในครอบครัวไม่จำเป็นต้องเหมือนกันก็ได้ผมไม่เหมือนใครแล้วไงล่ะดีจะตายที่ผมเป็นหอยพระอาทิตย์ผู้นำที่มีพลังต่อสู้กับมลพิษและทำความสะอาดชายหาดได้เราต่างกันแต่เราก็ช่วยเหลือกันได้นี่ฮะมาทุกคนมาลงมือลงใจกันเลยดีกว่าครับ
เดี๋ยวก่อน เชลดอนกับคอนนี่เราอยากขอบคุณเธอเชลดอนในเวลาที่ทุกอย่างดูย่ำแย่เธอกลับมาหาครอบครัวและใช้ความเป็นผู้นำของเธอเอาชนะแผนการชั่วร้ายของแครกเกนช่างมันเถอะนะไปลุยกันเลยดีกว่า
รวมพลังกัน
ต้องขอขอบคุณเชลดอน ชายหาดที่เคยเป็นยิ่งกว่าสวงสวรรค์และบ้านของสิ่งมีชีวิตนับล้าน เจอกันคราวหน้านะครับ เมื่อสึนามิถล่มเชลแลนด์มันเหมือนหินกองใหญ่ที่ถูกน้ำพัดถล่มใส่เมืองทั้งเมืองของเราจนพังพินาศ เมื่อหลายปีก่อนสึนามิทำให้เกิดโศกนาฏกรรมในไทยมันแรงมากทำลายบ้านเมืองมากมาย ที่น่าเศร้ามันทำให้ผู้คนบาดเจ็บและจมน้ำตายเพราะคลื่นยักษ์แต่ในวันที่แสนทุกข์ทนกลับบังเกิดสิ่งที่ดีขึ้นเกิดคลื่นอีกลูกหนึ่งซึ่งเป็นคลื่นแห่งความห่วงใยและการให้เพราะเมื่อผู้คนทั่วโลกได้ข่าวเรื่องสึนามิ บางคนส่งเงินมาบางคนส่งอาหาร หรือเสื้อผ้าหลายคนเดินทางมาไทยเพื่อช่วยสร้างบ้านทำให้คนเดือดร้อนได้รับความช่วยเหลือแต่ละคนช่วยด้วยวิธีต่างกันแต่ที่สำคัญพวกเขาทุกคนหยิบยื่นความช่วยเหลือถ้าคนที่หนูรักต้องการหนูหนูจะช่วยพวกเขายังไงหนูจะทำอะไรได้บ้างหนูจะสร้างความเปลี่ยนแปลงเหมือนที่เชลดอนทำกับครอบครัวและเพื่อนๆได้ยังไงเหมือนคนหลายล้านคนทั่วโลกที่ช่วยเหลือคนในประเทศไทยเหรอเมื่อร่วมมือกันเราเปลี่ยนเรื่องเศร้าให้กลายเป็นเรื่องที่ดีเพื่อในหลวงและสมเด็จพระราชินีได้นะครับ